สรุปมาตรฐานการสอบบัญชี สามหนึ่งห้า การระบุและประเมินความเสี่ยง ฉบับเข้าใจง่ายค่ะ โดยดร.แก้วใส รองศาสตราจารย์ ดร.ดลกนิษฐ์ เต็งอำนวย ฉบับติวสอบ ซี พี เอ จ้า มาตรฐานการสอบบัญชีฉบับ สามหนึ่งห้า ปรับปรุงใหม่ สองห้าหกสี่ นะ ในเนื้อหาของคลิปนี้ก็จะมาสรุปให้มาตรฐานฉบับนี้เนี่ยมันง่ายนะคะ แล้วก็สั้น แล้วก็เข้าใจได้ทั้งหมด ซึ่งในตัวข้อกำหนดของมาตรฐานเนี่ยจะกล่าวถึงหลักๆอยู่ สี่ เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยเป็นวิธีการประเมินความเสี่ยง แล้วก็กิจกรรมที่เกี่ยวข้องนะคะ เรื่องถัดไปจะเป็นการทำความเข้าใจกิจการทำความเข้าใจสภาพแวดล้อม ทำความเข้าใจแม่บทการรายงานการเงินที่เกี่ยวข้อง และทำความเข้าใจระบบการควบคุมภายในนะคะ หลังจากทำความเข้าใจเสร็จแล้วก็จะมาระบุและก็ประเมินความเสี่ยงจากการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญ ซึ่งเราขอใช้ตัวย่อว่า อาร์ เอ็ม เอ็ม นะคะ รวมถึงการจัดทำเอกสารหลักฐาน ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาโดยสรุปนะคะของมาตรฐานฉบับ สามหนึ่งห้า เราลองมาดูคำย่อที่เกี่ยวข้องกันนิดนึงนะ ในคอร์สติวสอบ ซี พี เอ ของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ก็จะมีการใช้คำย่อ ซึ่งมันได้พลังมากเลยนะคะ แล้วมันทำให้การอ่านมาตรฐานการสอบบัญชีมันง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นคำย่อที่เกี่ยวข้องกับฉบับนี้นะ ขอแนะนำมาจากคำว่า misstatement นะคะ ซึ่งเราแปลเป็นไทยออกมาเป็นการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริง อาจารย์ใช้ตัวย่อว่า M นะ การแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงนะคะ ส่วนเติม material เข้าไปก็จะเป็น material misstatement ก็แปลว่าอะไรคะ การแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญ คุ้นไหมคำนี้นะคะ กระจายอยู่ทั่วทุกมาตรฐานเลย แต่นี้ฉบับ สามหนึ่งห้า เนี่ย มันมีการพูดถึงเยอะๆเลย ก็คือมีการเติมคำว่า risk เข้าไปนะ risk of material misstatement ขอใช้ตัวย่อว่า อาร์ เอ็ม เอ็ม ถ้าอาจารย์พูดถึง อาร์ เอ็ม เอ็ม มันคือแทนคำว่าการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญ ซึ่งมีคำนี้นะคะ ไปดูเลยในหลายย่อหน้าของมาตรฐาน สามหนึ่งห้า แล้วถ้าคุณใช้คำว่า อาร์ เอ็ม เอ็ม เติมฟุบเข้าไป คุณจะอ่านมาตรฐานสอบบัญชีได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะ ก็หวังว่าจะได้ใช้เป็นประโยชน์กันนะคะ อีกคำหนึ่งนะที่จะมีพูดถึงนะคะในคลิปนี้ก็คือคำว่า assertion assertion ในระดับ assertion นะคะ ระดับที่ได้ให้การรับรองไว้ ก็คือที่ผู้บริหารได้ให้การรับรองไว้นั่นเอง ซึ่งจะเป็นในเรื่องของการรับรู้นะคะ รายการ การวัดมูลค่า การแสดงรายการ การเปิดเผยข้อมูล ความมีอยู่จริง ความถูกต้อง ความครบถ้วน อ่ะ อาจารย์คิดว่าพวกเรารู้จักตัว assertion ย่อยๆ เหล่านี้แล้วล่ะนะคะ ก็รวมความก็คือเป็นสิ่งที่ผู้บริหารได้ให้การรับรองไว้ แล้วก็ผู้สอบบัญชีก็เลยใช้ในการพิจารณาในการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงที่อาจเกิดขึ้นในฉบับ สามหนึ่งห้า นี่แหละ เราลองไปดูสรุปเนื้อหากันเลยค่ะ รหัส สามหนึ่งห้า นี้นะคะ เป็นฉบับที่ค่อนข้างจะหนาทีเดียว แต่อย่างที่อาจารย์พูดนะ โดยเนื้อความหรือโดยโดยตัวข้อกำหนดเองนะคะ สามารถที่จะสรุปออกมาเป็นแผนภาพได้สองหน้านะ ดังส่วนที่อาจารย์จะพูดต่อไปนี้เพื่อให้เห็นภาพของมาตรฐานฉบับนี้ทั้งหมด ก็ต้องขอบคุณนะคะ ให้เครดิตตรงนี้จะเป็นสไลด์จากการอบรมของสภาวิชาชีพนะคะในส่วนนี้สรุปไว้ได้ดีทีเดียวอ่ะตอนนี้เราลองมามองนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านท่านผู้อบรมเนี่ยให้ปริ้นสองหน้านี้มานะ แล้วเอาสกอตเทปอะแปะต่อกัน มันจะเป็นสไลด์ที่ต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการประเมินความเสี่ยงทั้งหลายทั้งปวง เอ่อ ขึ้นอยู่กับการใช้ดุลยพินิจเยี่ยงผู้ประกอบวิชาชีพ และการสังเกตและสงสัยเยี่ยงผู้ประกอบวิชาชีพ ซึ่งสองอย่างนี้เป็นลักษณะที่สำคัญในการปฏิบัติงานของผู้สอบถูกไหมคะ ซึ่งการใช้ดุลยพินิจกับการสังเกตเยี่ยงสงสัยเยี่ยงผู้ประกอบวิชาชีพเนี่ย มันจะอยู่ตลอดการประมวลการประเมินนะคะ กระบวนในกระบวนการของการประเมินความเสี่ยงนะ แล้วก็ โดย ในแต่ละส่วนในแต่ละขั้นตอนนะคะ ตรงตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการประเมินความเสี่ยงในแต่ละขั้นนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันทำตามลำดับนี้ก็จริง แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในตัวกระบวนการนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลที่เกิดขึ้นได้อย่างตลอดเวลา ฉะนั้นพอสมมุติว่าเราประเมินเราวิเคราะห์วิเคราะห์ไปเราอาจจะคิดว่ามันเป็นความเสี่ยงต่ำ แต่ปรากฏปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญอ่ะอย่างเช่นตอนนี้เกิดสงครามขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะต้องวนกลับไปเพื่อที่จะ เปลี่ยนแปลงแล้วก็ประเมินความเสี่ยงนั้นๆใหม่นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเกิดต่อเนื่องอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา ตอนนี้เราลองมาดูเป็นขั้นตอนไป ในขั้นตอนแรกนะคะ การประเมินความเสี่ยงเนี่ยก็จะมีข้อมูลจากการตอบรับ หรือว่าการคงไว้ซึ่งความสัมพันธ์ของลูกค้า ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนของของการตอบรับงาน เราจะมีการประเมินความเสี่ยงเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เราจะตอบรับงานแล้วว่าเราจะรับงานนั้นๆดีหรือไม่นะคะ มันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่านะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้ามีธุรกิจก่อสร้างมา แล้วอาจารย์จะต้องรับงานสอบบัญชีแบบนี้นะคะ อาจารย์ก็จะประเมินความเสี่ยงของธุรกิจก่อสร้างเนี่ยมากกว่าธุรกิจอื่น คือถ้าเกิดสมมุติว่ามองแล้วว่าเสี่ยงมากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีระบบอะไร บางทีอาจารย์ก็จะปฏิเสธไม่รับงานตั้งแต่ตอนแรกนะก็เป็นไปได้ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดเราได้รับงานมาละ มันก็จะมีความเสี่ยงตั้งแต่ตอนตอบรับงาน ซึ่งเราก็ประเมินไว้ละว่า โอเค เราน่าจะพอรับได้นะคะ นอกจากนี้ก็จะผนวกกับประสบการณ์ในอดีตของผู้สอบบัญชี ถ้าเกิดว่าได้เคยตรวจสอบกิจการนั้นๆมาก่อนนะ เราก็จะมีประสบการณ์ว่าเราควรจะระวังในประเด็นไหนนะคะ ที่เป็นจุดอ่อน ของบริษัทนั้นๆ หรือตรวจมากี่ปีกี่ปีก็ผิดประเด็นเนี้ยอ่ะเช่นธุรกิจก่อสร้างอีกเหมือนกันนะคะ ก็ ประเด็นที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของ percentage of completion ถูกปะการรับรู้รายได้ แบบนี้เป็นต้นนะ ก็จะมีเค้กเค้กเขาเรียกว่าประสบการณ์จากงวดก่อนๆมาผนวกสอง step ละถูกไหมคะทีนี้พอเรารับงานมาแล้วนะหรือว่าปีถัดมาเรามีประสบการณ์มาแล้วนะคะ process ที่เราจะต้องทำต่อไปคือขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สองก็คือทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการควบคุมภายในของกิจการ การทำความเข้าใจระบบการควบคุมภายในของกิจการ ตรงในส่วนของระบบการควบคุมภายในเนี่ยจะประยุกต์มาจากแนวทางของโคโซนะคะ แต่ว่าในตัวลำดับของการประยุกต์มาจากโคโซเนี่ยฉบับ หกสี่ จะแตกต่างจากฉบับก่อน สามหนึ่งห้า ฉบับก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูเรื่องแรกคือสภาพแวดล้อมของการควบคุม พวกนี้ memory เข้าไปเลยนะคะ เรื่องที่สองเป็นกระบวนการประเมินความเสี่ยงของกิจการนะ เรื่องที่สามนะคะเป็นกระบวนการติดตามผลนะระบบการควบคุมภายในของกิจการนะจากเดิมที่มีห้าลำดับนะคะลำดับก็จะปรับเปลี่ยนแล้วก็จะลดลงตรงนี้ นะคะหนึ่งสภาพแวดล้อมการควบคุมสองกระบวนการประเมินความเสี่ยงสามก็คือกระบวนการในการติดตามผลนั่นเองนะ นอกจากนี้ลำดับที่สี่นะคะคือระบบสารสนเทศและการสื่อสารของกิจกรรมการควบคุม ฉบับเก่าเนี่ยกิจกรรมการควบคุมเนี่ยจะอยู่ ในลำดับที่ประมาณลำดับที่สามนะคะแต่ว่าในฉบับนี้เนี่ยจะย้ายมาอยู่ลำดับสุดท้ายแล้วก็จะมาผนวกแล้วก็มีเนื้อหาที่มากขึ้นซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบสารสนเทศและการสื่อสารกิจกรรมการควบคุมดังนั้นท่านใดที่จะสอบ ซี พี เอ วิชาสอบหนึ่งนะคะอาจารย์อยากให้มาอ่านในส่วนนี้นะแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวข้องกับระบบสารสนเทศในเรื่องของกระบวนการการประเมินความเสี่ยงนะคะให้เยอะๆซึ่งก็มีสิทธิ์ออกสอบได้ เนื่องจากมันเป็นเรื่องใหม่ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังต้องทำความเข้าใจในเรื่องของกิจการ แล้วก็สภาพแวดล้อมของกิจการ และรวมถึงอะไรคะ แม่บทการรายงานทางการเงินที่เกี่ยวข้องนะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะมีปัจจัยความเสี่ยงสืบเนื่องเข้ามาเกี่ยวนะคะ ก็เหมือนเป็นข้อมูล แล้วก็เป็นความเสี่ยงสืบเนื่องที่ติดมาอยู่กับตัวธุรกิจนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง ในส่วนของตัวระบบการควบคุมภายในในส่วนตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการประเมินข้อบกพร่องนะคะจากการควบคุมนะ ต่อให้จะมีการควบคุมอย่างไรก็ตามแต่ยังไงเนี่ยก็ยังมียังมีข้อบกพร่องจากการควบคุม ซึ่งในการใน process ของการทำความเข้าใจเหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีขั้นตอนของการปรึกษาหารือนะ ปรึกษาหารือมาจากภาษาอังกฤษ สภาแปลว่า discuss นะคะ ชุดของที่อาจารย์เคยทำมาตรฐานเนี่ยมาจากคำว่า discuss นะคะ ก็คือ discuss การปรึกษาหารือภายในกลุ่มผู้ปฏิบัติงานจะมีอยู่ตลอดเวลาในช่วงของทำไมคะ ในช่วงของการประเมินระบบการควบคุมภายใน ตอนนี้เนี่ยพอเราทำความเข้าใจเรื่องต่างๆเหล่านี้เสร็จจะสามารถระบุนะคะ ตัวนี้ออกมาได้อะตัวนี้คือระบุอะไรคะ อาร์ เอ็ม เอ็ม นะ ความเสี่ยงจากการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญ เราก็จำง่ายๆเลยนะ พอผ่าน process ทำความเข้าใจก็จะระบุ อาร์ เอ็ม เอ็ม อาร์ เอ็ม เอ็ม นะคะ ประเมินในระดับไหนคะ หนึ่ง ระดับของงบการเงิน ระดับที่สองคือระดับของอะไรคะ ที่เกี่ยวข้องกับ assertion หรือสิ่งที่ผู้บริหารได้ให้การรับรองไว้นะ ซึ่งเจ้าตัว assertion เนี่ยก็จะมีการกำหนดนัยสำคัญ หรือว่าตัวสาระสำคัญเกี่ยวข้องกับประเภทของรายการยอดคงเหลือแล้วก็อะไรคะ การเปิดเผยข้อมูลของสิ่งที่ผู้บริหารได้ให้การรับรองไว้นะ อาจารย์พูดมาจนถึงตรงนี้ละ แล้วก็ย้ำบ่อยๆละ อาจารย์คิดว่าถ้าให้เขียนหน้านี้ต่อจะให้เขียนเป็นบรรยายพวกเราน่าจะพอจะจำกันได้ละนะคะ แล้วในแต่ละลำดับในแต่ละขั้นตอนนะ คือจริงมาตรฐานนะมันจะไปพูดถึงเอกสารหลักฐานในช่วงสุดท้าย แต่เวลาขั้นของการทำงานจริงอะค่ะ ตัวการทำกระดาษทำการหรือเอกสารหลักฐาน ซึ่งแปลมาจาก documentation เนี่ย มันจะมาเรื่อยๆเลยนะคะ ใน ในแต่ละขั้นตอนของการประเมินความเสี่ยงอ่ะ ตอนนี้หน้าตัวนี้มันก็จะต่อกันถูกไหม อาจารย์บอกแล้วเอาสองหน้ามาแปะต่อกัน ส่วนบนนี้พูดไปละนะคะ ตอนนี้พอประเมินออกมาได้นะ ทั้งในระดับงบการเงินแล้วก็ในระดับ assertion รวมถึงเอาปัจจัยสืบเนื่องต่างๆเนี่ยมาพิจารณา นะคะ ก็จะมาเข้าสู่ process ของการประเมิน อาร์ เอ็ม เอ็ม นะ พอระบุได้ละก็มาดูเลยในเรื่องของ อาร์ เอ็ม เอ็ม ในระดับของงบการเงินนะคะ ก็จะมาดูว่า ความเสี่ยงตัว อาร์ เอ็ม เอ็ม ที่เกิดขึ้นนะคะ ตามที่ได้ประเมินไว้นะ ก็คือเราก็เหมือนกับ ระบุออกมาเสร็จ เราก็จะมาสู่ขั้นตอนของอะไรคะ การตอบสนองความเสี่ยง หรือการออกแบบวิธีการตรวจสอบบัญชีนั่นแหละ ในรหัส สองสามสามศูนย์ เพื่อตอบสนองความเสี่ยงที่เราได้ประเมินขึ้นมานะ อันนี้คือในระดับของงบการเงิน แต่ว่าในระดับ ในระดับที่เป็นความเสี่ยงสืบเนื่องในระดับที่เกี่ยวกับ assertion นะคะ ที่ผู้บริหารได้ให้การรับรองไว้ ตรงนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับองค์ประกอบของงบในแต่ละประเภทบัญชี ก็ส่วนนี้จะเป็นการประเมินในรายละเอียดนะคะ เพราะว่าเราก็จะดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่ามันมีความเสี่ยงใดไหมที่ไปกระทบกับงบการเงินในภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในขั้นของการประเมินความเสี่ยงสืบเนื่องตรงนี้แน่นอนต้องกำหนดความมีนัยสำคัญนะ แล้วก็ต้องพิจารณากำหนดดูด้วยนะคะ ในเรื่องของเอ่อตัว ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการตรวจสอบเนื้อหาสาระอย่างเดียวเนี่ยมันมันมีโอกาสที่จะเกิดหลักฐานไม่เพียงพอไหม ประโยคมันจะ เป็นประโยคคล้ายๆกึ่งปฏิเสธนิดนึงนะคะ สรุปก็คือถ้าใช้วิธีตรวจสอบเนื้อหาสาระแต่เพียงอย่างเดียวจะไปกระทบต่อการที่ทำให้หลักฐานไม่เพียงพอไหม ถ้าเกิดว่าใช่ นั่นแปลว่าเราจะต้องประเมินความเสี่ยงจากการควบคุมในรายละเอียดนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่ก็แปลว่าใช้วิธีตรวจสอบเนื้อหาสาระอย่างเดียวได้นะ ผู้สอบบัญชีก็จะมาวางแผนดูว่า ถ้าเกิดจะทดสอบนะคะ ความการควบคุมมันจะมีประสิทธิผลหรือเปล่า นะคะ แล้วก็มาดูว่ามีการประเมินความเสี่ยงหรือว่า อาร์ เอ็ม เอ็ม ใดๆเกิดขึ้นไหม ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้ไม่ได้ทำในเรื่องของประสิทธิผลการควบคุมหรือเราไม่ได้ดูในเรื่องของ control ใช่ไหม เราใช้ตรวจสอบเนื้อหาสาระลุยไปเลยอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นกรณีนี้ความเสี่ยง อาร์ เอ็ม เอ็ม น่ะมันจะคือความเสี่ยงสืบเนื่องอย่างเดียว เพราะเราไม่ได้ไปประเมินประสิทธิผลการควบคุม โอเคไหม อันนี้คือสาระสำคัญที่มาตรฐานพยายามจะบอกนะคะ เสร็จแล้วก็กำหนดออกมานะใน process ที่เราประเมินในระดับ assertion ว่ามันมี อาร์ เอ็ม เอ็ม อะไรบ้างที่น่าจะเกิดขึ้น เสร็จแล้วเราก็มาดูประกอบนะคะกับ อาร์ เอ็ม เอ็ม ในภาพรวมของงบการเงินนะ ดูในส่วนของ assertion ว่าส่งผลกระทบใดต่องบการเงินหรือเปล่า จะแพร่กระจายไปยังงบการเงินหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมาใน process ของการตอบสนอง ต่อความเสี่ยง ซึ่งจะเป็นรหัส สามสามศูนย์ นะคะ จะเป็นรหัส สามสามศูนย์ ว่าเราจะใช้วิธีการตรวจสอบแบบไหน จะใช้วิธีการตรวจสอบเนื้อหาสาระ จะใช้วิธีการ ทดสอบการควบคุม จะเป็นแบบไหนดีนะคะ ก็จะต้องได้จาก process ของการประเมินความเสี่ยงตรงนี้ก่อนนะ ซึ่งในตัว ระดับที่ประเมินเนี่ยก็จะต้องแยกย่อยลงไปนะคะว่าประเมินในประเภทของรายการในยอดคงเหลือทางบัญชีแล้วก็รวมถึงเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลด้วยถูกปะก็คือเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดแหละว่าประเมินแต่ละบัญชีแต่ละบัญชีมันก็คือต้องเป็น ยอดคงเหลือนะคะเป็น ประเภทแล้วก็เป็นอะไรคะการเปิดเผยข้อมูลนะคะสามอย่างด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของเอกสารหลักฐานเช่นเดิมนะคะเรายังคงทำในตลอดทุกขั้นตอนของการประเมินความเสี่ยงหรือการระบุความเสี่ยงรวมถึงในเรื่องของการทำความเข้าใจนะคะ กิจการทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมทำความเข้าใจแม่บทนะมันแทรกอยู่ในตลอดนะคะของกระบวนการหลักในหน้านี้นะคะ ก็ในมาตรฐานฉบับ สามหนึ่งห้านะก็จะสรุปรวมความได้ดังภาพรวมสองหน้านี้แหละนะคะแต่ว่ามันจะไปมีในรายละเอียดในเรื่องของเช่นวิธีการประเมินล่ะจะใช้วิธีอะไรเทคนิคอะไรแล้วถ้าเกิดว่าจะต้องมาดูระบบการควบคุมภายในหรือทำความเข้าใจล่ะนะคะมันจะมีในรายละเอียดมันคืออะไรกันที่บอกสภาพแวดล้อมการควบคุมอะไรแบบนี้นะซึ่ง เดี๋ยวอาจารย์จะไปพูดในรายละเอียดโดยสรุปต่อ ฉบับ สามหนึ่งห้า นะคะถือว่าเป็นฉบับที่หนาปึกเลยแล้วก็เป็นฉบับที่ยากทีเดียวและเป็นฉบับที่ออกสอบ ซี พี เอ ทุกครั้งนะคะเป็นข้อใหญ่ด้วยหนึ่งข้อในวิชาสอบบัญชีสองนะถึงแม้วิชาสอบบัญชีหนึ่งก็สามารถเอาไปใช้ได้ในส่วนที่มีศาสตร์เทคโนโลยีสารสนเทศที่เกี่ยวข้องในฉบับใหม่นะคะถ้าท่านใดสนใจเรียนคอร์ส ที เอส เอ สามหนึ่งห้า อัปเดตนะคะการระบุและประเมินความเสี่ยงจากการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญตรงนี้สามารถลงเรียนเฉพาะ ที เอส เอ สามหนึ่งห้า ได้นะคะท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ make account easy dot com นะตรงนี้ จะไม่ได้มีการเก็บชั่วโมง ซี พี ดี นะคะก็เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่อยากจะสอบ ซี พี เอ แล้วก็อยากจะอัปเดตความรู้นะซึ่งเรามีราคาโปรโมชั่นนะคะถึงธันวานี้นะแล้วก็ท่านสามารถฟังได้เรียนได้นะคะถ้าท่านใดอยากจะเรียนติวสอบ ซี พี เอ โดยเนื้อหาในรายละเอียดนะอันนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ at make account easy เนื้อหาโดยสรุปส่วนนี้เนี่ยจะไปรวมอยู่ในการติว การติว ที เอส เอ สามหนึ่งห้า นะคะซึ่งจะขยายในรายละเอียดก็จะอยู่รวมอยู่ทั้งวิชาสอบบัญชีหนึ่งแล้วก็วิชาสอบบัญชีสองด้วยซึ่งถ้าไปลงแบบแพ็คเลยโดยรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะคิดต่อชั่วโมงแล้วมันจะราคาถูกมากเลยแล้วก็ให้โอกาสฟังนะถึง สี่ถึงหก เดือนอีกด้วยนะคะก็สนใจคอร์สติวก็ติดต่อได้ผ่าน ไลน์ at make account easy นะคะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ ซี พี เอ Tutor Audit ค่ะ